กินของใช้เครื่องแต่งกายนะครับ และแน่นอนครับ งานของเรานะครับ LANNA EXPO สองพันยี่สิบสี่ เราได้มีการจัดขึ้นเป็นประจำในทุกๆปีนะครับ ซึ่งแต่ละปีก็มีสิ่งที่น่าสนใจเยอะแยะจังหวัดเชียงใหม่เลยทีเดียวครับ อีกสักครู่หนึ่งเราจะได้ทราบพร้อมๆกัน As we know that for this event, this is one of the biggest event in the northern of Thailand กับผู้ใหญ่นะครับที่จะได้ให้เกียรติขึ้นมาด้านบนเวทีนะครับเพื่อร่วมแถลงข่าวไปพร้อมๆกันวันนี้ครับ เรามีการแสดงหนึ่งชุด ยานาฏยลีลาสลีสี่แผ่นดินนะครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งชุดการแสดงนะครับที่ได้
ก็มาร่วมแถลงข่าวในเรื่องของ LANNA EXPO นะครับเหมือนกัน ครั้งนี้ก็ตั้งใจนะครับที่จะมาร่วมนะครับ เนื่องจากว่าเห็นศักยภาพนะครับ แล้วก็ความเข้มแข็งของชุมชนต่างๆเนี่ยรวมทั้งผู้ประกอบการเนี่ยนะครับ ซึ่งอยากจะมาร่วมในงาน LANNA EXPO นะครับ
ทำไมฝีมือผ้าทอผ้าปักที่แม่ฮ่องสอนแบบ มันทำไมสวยขนาดนี้นะครับ ดังนั้นแปดถึงสิบสี่ถ้ามางานนี้เนี่ยอย่างน้อยต้องมีผ้าปักหรือผ้าทอมือ ชิ้นหนึ่งติดไปกับหัวลายเสือ ต้องมีเลยนะครับผ้าทอมือหรือผ้าปักมือแม่ฮ่องสอนมาอยู่เก้ารายมีทั้งสมาชิกศิลปาชีพมีทั้งที่เป็นเอกชนมีทั้งที่เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
บนความพอเพียง ก็จะสอดคล้องกับชื่องานนะครับที่เราจะจัดเอ็กโปสองพันยี่สิบสี่นะครับในวันที่ แปด ผลิตภัณฑ์ที่จะคัดสรรจะเลือกมา ในงานนี้ก็จะเอาแต่ของดีๆมาให้กับนักท่องเที่ยวผู้ที่สนใจในการที่จะไปช็อปไปชิมนะครับ แล้วก็เมื่อกี้มัวแต่ขายผ้าเพลินไปจริงๆเรามี ของกินนะครับ มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นของ ชาวลำพูนเนี่ยที่น่าสนใจเยอะแยะเลยนะครับลำไยเนี่ยเราเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับจะมีลำไยอบแห้งอะไรฟิชไดมีมะม่วงนะครับเยอะแยะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นศิลปหัตถกรรมมากมายนะครับนี่ก็ฝาก
สุดยอดผลิตภัณฑ์ที่เป็นของดีของเชียงใหม่ นะครับมามานำเสนอไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ในเรื่องของโซนที่เป็นโซน อุตสาหกรรมสร้างสรรค์นะครับวันนี้เราพัฒนาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกาแฟหรือสินค้าที่เป็นฟู้ดวัลเล่อันนี้เราจะมาท่านจะได้เห็นนวัตกรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้นจากการที่จะเอาสินค้าเกษตรมาแปรรูปในเชิงนวัตกรรมอันนี้จะมีอะไรใหม่ๆมาให้ท่านรอนะครับอันนี้เป็นบูธแรกที่ที่มา เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของสินค้า ศิลปะหัตถกรรมของโอท็อปต่างๆที่จะมา เรื่องของปีนี้นะฮะเรามีบูธที่เป็นบูธทั้งบูธอาหารบูธจำหน่ายอาหารเนี่ยที่ที่หลากหลายซึ่งมาทั้งทั้งกลุ่มโอท็อปทั้งกลุ่มสิ่งที่จะ ในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์แล้วก็เชิดชูในเรื่องของภูมิปัญญาของเราที่จะเอาสิ่งดีๆเนี่ยมานำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนอย่างที่นำเรียนนะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยเราเน้นในเรื่องของการที่จะ เป็นการจัดงานครั้งนี้นะครับ เป็นจัดงานที่ลักษณะที่เป็นใช้เรื่องของ low carbon นะครับ ปีนี้ต้องบอกทุกท่านครับ ใครที่มาเที่ยวงาน LANNA EXPO สิ่งที่ท่านต้องถือมานะครับ อย่างแรกเลย ท่านต้องเตรียมถุงนะครับ ถุงผ้ามา เพราะในงานนี้ครับ เราจะรณรงค์ไม่ให้ใช้ถุงโชว์นะครับ ทางหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ครับ ปีนี้นะครับ ถ้าท่านนะครับ ถ้าท่านมีน้ำมันที่ใช้แล้วที่บ้านเนี่ย ปีนี้นะฮะ ท่านเอาน้ำมันที่บ้านเนี่ย เด็ดไม่ต้องทิ้งนะครับ ท่านมาขายที่บูธหอการค้าได้นะครับ หอการค้าปีนี้ท่านประธานหอ ท่านนำทีมมา รับซื้อน้ำมันที่เป็นน้ำมันทอด
นอกเหนือจากท่านรองวีรพงศ์ได้ได้กล่าวไปแล้วเนี่ยก็จะมีในโซนในส่วนของวัฒนธรรมนะคะซึ่งวันนี้ท่านวัฒนธรรมก็มาด้วยโซนในส่วนของพาณิชย์เองที่เป็น Creative ลานนาเนี่ยก็มีโซนของท่านกงสุลนะคะเจ็ดประเทศสิบสองบูธนะคะแล้วก็ในส่วนของโซนทางหอการค้าพิเศษทุกโซนสิบเอ็ดโซนและพิเศษทุกวันแต่ละโซนเขาก็มีความลับของเขาแม้แต่พาณิชย์ก็ไม่รู้วันนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะโดยเฉพาะท่านวัฒนธรรมเนี่ยรู้สึกจะปิดความลับเยอะมีกิจกรรมพิเศษพิเศษบนเวที
ท่านได้เรียนแจ้งไว้นะครับช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับถึงกิจกรรมดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ To remind everyone once again for LANNA Expo twenty twenty-four that we going to arrange.
อ๋อ ครับครับแต่ของท่านที่จะร้องโปรเช่านี่นะครับ